เสียงเพราะเนาะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนวะ
ตาหวานตาหวานรักยัง
รักนะ
รักลอลิง
ไม่มีเสียงเหรอ
บัวจำได้ไหมที่ไอ้พวกผู้ชายอ่ะมันมาแกล้งพวกเราให้มันเป็นแฟนกันหนึ่งวันอ่ะ
จำได้
อันนี้นะนี่เดี๋ยวนี้เร็วเดี๋ยวมันมองอยู่ ตัวเองเช็ดเหงื่อให้เขาหน่อยดีครับ
ได้เลยจ้า โอ้ยเป็นไง
ไปกินข้าวกับพวกเรานะ
ก็ได้ค่ะที่รัก
น่ารักจังเลย ฉันจะแก้แค้นพวกมันให้พวกมันนะเป็นแฟนกันเองให้มันได้รู้สึกว่า แกกับฉันเนี่ยเวลาแกล้งเป็นแฟนมันเขียดขยะแค่ไหน
จริงโคตรทรมานเลยไอเดียดีมากแก
ให้มันสองคนเนี่ยแบบผู้ชายผู้ชาย สาววายฟิน
จริง
แกต้องไปจัดการเรื่องแผนพวกนี้ให้ได้
ได้งั้นฉันไปก่อนนะ
เออ
พาย เห็นหมีกับออสการ์บ้างปะ
ไม่เห็นอะ
จริงเหรอแล้วเธอทำอะไรปะเธอว่างอยู่ปะ
ก็ว่างอยู่มีอะไรช่วยปะ
เรามีอะไรให้ช่วยนี่
หรอเธอแน่ใจเหรอ
ร่วมมือกันปะ
ก็ได้
งั้นอันดับแรกต้องไปตามหาไอหมีกับไอก้าก่อน
ได้
ไป
เร็ว
อ๋อเนี่ย
ซึ่งกันมัน อ๋อพอแล้ว พวกนาย กีตาร์อะไรอ่ะสวยจัง
กีตาร์โปร่งไฟ
จริงเหรอ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย เสียงเพราะเนาะ
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนวะเฮ้ยไม่ใช่กีตาร์แล้วเว้ยของเนี่ย
อยากได้คืนปะล่ะ
ก็ต้องแน่อยู่แล้วดิของเรา
ถ้าอยากได้คืนอ่ะก็ต้องเป็นแฟนกับไอออสการ์ก่อนหนึ่งวัน
มันเอาคืนเพิ่มแล้วไง
หรือไม่อยากได้คืน พายพายฟาดเลยฟาดเลย
อย่า ยอมเป็นแฟนไม่ได้
อะไรเป็นแฟนกันอ่ะก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันดีพวกนายต้องเริ่มเป็นแฟนกันตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
โถ่เอ้ยก็ได้วะ
เออเอากีตาร์มาก่อนดี
ไม่ให้ พาย
บัว จะเอาไว้ตรงไหนดีอะ
เอาไว้ บล็อกเกอร์ปะ
แล้วมันจะไม่เห็นเหรอ
ก็ที่ที่ปลอดภัยที่สุดอะคือที่ที่อันตรายที่สุด
โอเค
คราวนี้พวกนี้มันก็รู้แล้วว่าอยู่ไหน
แล้วต่อไปทำไงต่ออะ
เราก็ต้องคอยจับตามันว่ามันอะแสดงบทบาทเป็นแฟนกันสมจริงหรือเปล่า
เนี่ยต้องเป็นแฟนกันจริงๆเหรอวะ
ก็ใช่อะสินั่นมันกีตาร์ฉันนะเว้ย
แกซื้อใหม่ได้ไม่ใช่เหรอบ้านเองรวยไม่ใช่เหรอ
รวยแล้วไงวะ ไอ้กีตาร์ตัวนั้นน่ะมันเป็น handmade มันมีแค่200ตัวบนโลกนะเว้ย
นายไม่ได้เกี่ยวกับฉัน
ไม่ได้ จะนายไป
ยอมแล้วยอมแล้วโอ้ยโอ้ยยอม โอ้ เอ้ยไป เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยพวกนายเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย มันกันตอนไหนวะ
ที่พวกนายทำอยู่อย่างนั้นนะเขาไม่ได้เรียกแฟนนะหรือว่าคงจะไม่อยากได้กีตาร์คืนแล้วล่ะสิ
ไม่อยากได้
อยากได้ดิวะเฮ้ยลืมไปแล้วไอ้ก้า
เออขอโทษดิหลุดปาก
อย่าคิดว่าพวกเราไม่เห็นนะพวกเราอ่ะจะจับตาดูพวกนายอยู่ไปผ่าน
เฮ้ยเป็นแฟนต้องทำไงวะ ไม่ตอบ
บัวเราจะทำให้สองคนนั้นเป็นแฟนกันยังไงอะดูทรงนะมันไม่ยอมไม่ง่ายอะ
นั่นน่ะสิพวกเราต้องไปบอกมันว่าคนเป็นแฟนกันนะต้องทำยังไงบ้าง
ไปดีกว่าไป
เฮ้ย ไปไหนยังไม่ได้ทำตัวเหมือนแฟนกันเลยรู้ไหมแฟนต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรก สบตา
ใช่ต้องมองเข้าไปในตาในความรู้สึกที่รัก
มองเลย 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 มองเลยมองด้วยความรักใครอีกมองด้วยความรักเขามองด้วยความรัก มองด้วยความรักเร็ว
นายไม่ลืมตาแล้วเนี่ย
เร็วตาหวานตาหวานรักยัง
รักนะ
รักลอลิง
มองเข้าไป
รักเด้อ
รักกันแล้วใช่ไหมต่อไปก็ต้องพูดคำหวาน
ถูกต้องพาย
แพนเค้ก
หวานหวาน
ไม่ใช่โอ้ยเอาดีๆดิพูดเล่นไปเร็วพูดจาหวานแบบน่ารักน่ารักอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เป็นเที่ยวกันไหมจ๊ะ
ไม่ได้พอดีว่าตอนเย็นเราไม่ว่าง
ทำไมอ่ะ
เคยเจอผู้หญิงอ้อนปะอ้อนให้แบบผู้หญิงอ่ะ
ทำไงวะเสียงสองทำไมดูหน่อยดิ
ก็แบบเฮ้ยเธอ รักนะรักเหมือนกันทำไมวันนี้เธอน่ารักจังเลยอ่ะ แบบนี้อ่ะเข้าใจปะต้องมี หน่อยอ่ะเออ เอาดีๆดี เร็ว โอ๊ย
วันนี้เธอน่ารักจังนะ
โอ้ย
เออแล้วเลย
อ้อนผู้หญิงได้นะแต่อ้อนผู้ชายมันใหญ่
ไม่รู้เรื่องเลย
อะไร อะไรอีกวะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มีขา รักจริงๆ
เอ้ยอย่าทำกัน
เป็นแฟนกันจะไม่ได้เหรอ
หรือไม่อยากได้กีตาร์คืนละพายไปเอากีตาร์ทิ้งกันดีกว่า
เฮ้ยอย่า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 
บอกมาเลยจะให้ทำอะไร ยอมทุกอย่างอ่ะ
งั้นก็ต้อง จับมือดีไหมพาย
ได้เอาเลย
จับมือ
โอ้ยง่าย
easy easy อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่จับแบบนี้ต้องจับแบบด้วยความรักอย่างนี้ดู หรือไม่ก็แบบวัดมือวัดมือโอ้ยมือเธอยังใหญ่กว่าของเขา อะไรอย่างนี้ว่าไป อะทำ
มา
ครับนายท่านไม่ได้ว่ะ
ดูเส้นคือมือเราเนี่ยใหญ่เพราะว่าไปเล่นบาสไง
ไม่ใช่เอาให้มันดูแบบน่ารักกันเหมือนแฟนกัน อ่ะเริ่มเลยอ้อนด้วยเลย ให้มันดูแบบเหมือนรักกันจริงๆอ่ะลองทำดิเร็ว จับสองมือเลยแล้วก็ ปิ๊ง ปิ๊งมองตามองตามองตา
มองอยู่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บมือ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  จุ๊บมืออีกคนนี้จุ๊บมือด้วยจุ๊บมือด้วยจุ๊บมือเขาจุ๊บมือเขาเร็วจุ๊บมือจริงๆสิจุ๊บมือเขา จุ๊บมือตัวเองอยู่อ่ะโอ้ยต่อไป ซบไหล่
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ครับนะซบนะ
ไม่ใช่ไหล่นั้นไหล่คนอื่น ซบให้มันแบบดูแบบมีความแบบหวานๆหน่อยนี่ อย่างนี้แหละถูกต้องเอาลงไปมีการอ้อนด้วยอ้อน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 เร็ว
ดังแค่
เร็วดีโอ้ย ต่อไปนะซบอย่างนี้นะแล้วก็หอมแก้มเลย
ไม่ได้ดิ
ได้ โอ้ได้
แฟนไม่ทำกันหรอก
แฟนเขาทำ
ไม่ทำไม่ทำ
ไม่
ทำแฟนเขาไม่ทำ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
เฮ้ยรีบทำดีกว่าจะได้เอากีตาร์คืน
ถูกต้องเร็วอยากได้กีตาร์คืนปะหรือว่าฉันจะเผาทิ้งละ
200 ตัวบนโลก
เร็ว โอ้ขาเร็วแล้วจุก
ไม่มีเสียงเหรอ
โอ้ยไม่เลยนะใครไลน์มา เฮ้ยพายครูเกบอกว่าให้ไปช่วยในห้องธุรการอ่ะไปช่วยหน่อยคุณนายห้ามหนีไปไหนนะเดี๋ยวฉันกลับมา เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมสองคนนั้นดูแล้วแบบ ฟินจังเลยอ่ะ มันไม่เห็นเหมือนขยักขยงเหมือนที่เราอยู่กับบัวเลยอ่ะ ไม่ได้ ฉันต้องทำให้มันต้องแยกกัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟินกว่านี้ อย่าดม ช่วยหน่อยนะลูก
ครับวะ เฮ้ยใครวะ
ออกไปเลย
เฮ้ยใครวะ
เชี่ย แปลกๆว่ะในห้อง
เออ แล้วไงต่อวะไม่อยากเป็นแฟนกันเลย
หนีดิวะ
เออดิ เฮ้ยสงสัยไม่น่าจะได้กีตาร์แล้วหรอวันนี้ ไป เฮ้ยไอ้พี่
อะไรวะ เฮ้ย นั่นมัน
เฮ้ยน่าเร็ว ต่อไปนี้ หนีกลับบ้านไปต่อไปนี้เราจะเริ่มต้องเป็นแฟนกันแล้ว
ไปไปไป
วู้ได้กีตาร์กูแล้วเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบัวมันจะไปไหนกันแล้วอ่ะ
เธอเอากีตาร์ไปไหนอ่ะหาจะได้ไงวะ
เขาเรียกว่ามีเซนส์
ต้องไปอยู่แล้วสิวะก็เพราะเราได้กีตาร์คืนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวถ้าได้กีตาร์คืนแล้วอ่ะก็เอางานกลุ่มฉันคืนมาดิ
เอางานกลุ่มเธอไม่ใช่งานกลุ่มฉัน
เฮ้ยเฮ้ยกลับมานี่ก่อนเอามานี่งานกลุ่ม โอ้
นั่นไงบัว ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดของเธอไงบัว
รู้นะอย่ามาย้ำเลย